สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของแรบบิททุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกันในคลิปนี้นะคะ พี่ต่ายบอกเลยว่าใครที่มีปัญหา คันหนังศีรษะ ใครที่มีปัญหาผมหลุดร่วงได้ง่ายนะคะ หรือว่าใครที่แบบผมสั้นแล้วอยากเร่งผมยาว อยากให้ผมยาวไวๆนะคะ พี่ต่ายแนะนำซันออนเลย ซันออนเป็นอะไรที่แบบใช้ดีมากทุกคน เขาเป็นวิตามินบำรุงรากผมให้แข็งแรงนะคะ พอเวลาที่รากผมเราแข็งแรงเนี่ย รากผมเราจะเจริญเติบโตได้ดี มันจะช่วยในเรื่องของการเร่งผมยาว แล้วก็ลดอาการหลุดร่วงนะคะ แล้วก็แก้อาการคันของหนังศีรษะได้แบบดีมากๆเลยนะคะ หลายๆคนพี่ต่ายเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะใช้อยู่แล้ว แล้วก็ใช้ดีอยู่แล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ซึ่งซันออนเขามีจริงๆเขามีหลายสูตร เขามีหลายสูตรมาก แต่ว่าวันนี้พี่ต่ายหยิบมา4สูตรที่จะมาเล่าให้ฟังกัน เพราะว่าบางคนอาจจะแบบพี่ต่าย เราควรเลือกใช้สูตรไหนดี สูตรไหนถึงจะเร่งผมยาวได้ดีแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวก็หยิบมาเมาส์มอยให้ฟังกันทั้ง4สูตรนะคะ ซึ่งทั้ง4สูตรที่อยู่ในมือพี่ต่ายเนี่ยจะมีสูตรที่เป็นมะกรูด สูตรดอกทานตะวัน สูตรโสมนะคะ สมุนไพรโสมนะคะ แล้วก็สูตรที่เป็น อะไรอ่ะ เป็นดอกอัญชัน ซึ่งจริงๆแต่ละสูตรเนี่ยคุณสมบัติเขาก็คล้ายๆกัน แทบจะเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ได้มีความแตกต่างนะคะ ทั้ง4สูตรนี้นะ คุณสมบัติที่เขาเหมือนกันเลยก็คือเขาช่วยในเรื่องของการบำรุงรากผมให้แข็งแรง ลดอาการคันของหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ลดอาการผมร่วงได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้เส้นผมเนี่ยดูหนาขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับหนังศีรษะและก็เส้นผมได้ด้วยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันน่าจะเป็นกลิ่นมากกว่า อาจจะเป็นกลิ่นนะคะ แล้วก็ส่วนตัวพี่ต่ายเนี่ย พี่ต่ายจะชอบที่เป็นสูตรมะกรูดที่สุดเลย ในบรรดา4สูตรที่พูดมาเนี่ย สูตรมะกรูดจะเป็นอะไรที่แบบเวลาที่เราใช้ มันจะเย็นหนังศีรษะมาก เย็นหนังศีรษะ สบายหนังศีรษะมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเขาช่วยในเรื่องของการเร่งผมยาวได้ด้วยนะคะ จะบอกว่าใน4สูตรนี้นะคะ สูตรที่ช่วยในเรื่องของการเร่งผมยาวเนี่ยจะมีสูตรที่เป็น มะกรูด แล้วก็สูตรที่เป็นโสม เพราะว่าเขาจะเขียนเลยอย่างสูตรที่เป็นโสมเนี่ยเขาจะเขียนตัวสีแดงๆเลยนะคะว่ามีตัวยาเร่งผมยาวนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยใช้ให้ถูกวิธีนะ ถ้าบางคนใช้ไม่ถูกวิธีผมจะแห้ง อาจจะงงใช่ไหมคะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวนี้เขาเป็นวิตามินบำรุงรากผม เวลาที่เราใช้เนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายจะบอกวิธีการใช้ พี่ต่ายหยิบสูตรที่เป็นสูตรมะกรูดแล้วกันนะคะ เปิดขวดมา เขาจะเป็นแบบหยดลงไปนะคะ วิธีการใช้ที่ถูกต้องก็คือให้ใช้เวลาไหนก็ได้ ใช้หลังสระผมอะค่ะ ช่วงผมแห้งก็สามารถใช้ได้ แต่วิธีการใช้ก็คือให้เราหยดใส่หนังศีรษะนะคะอันนี้เป็นหนังศีรษะหยดใส่ 4-5 หยดก็ว่ากันไป แล้วก็ใช้อุ้งมือเนี่ยนวดนวดนวดนะคะ นวดนวดนวดเพื่อเป็นการกระตุ้น นะคะ กระตุ้นหนังศีรษะเนี่ยเวลาที่รากผมเราแข็งแรงนะคะเขาเรียกอะไรผมจะไม่ค่อยหลุดร่วง แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเร่งผมยาวได้แบบดีมากๆเลย ถ้าเราใช้ตรงนี้เสร็จนะคะ ให้เราแหวกไปที่อื่น ตรงนี้มั่ง ตรงนี้ก็หยดหยดลงไป หยดหยดลงไป แล้วก็นวดนวดนวด จริงๆ เวลาที่พี่ต่ายนวดพี่ต่ายจะก้มหัวลงนะคะ ก้มหัวลงแล้วก็นวดนวดนวดนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยทำให้เขาเรียกอะไร ระบบไหลเวียนของเลือดน่ะ มันทำงานได้ดีแล้วมันจะสบายแบบสบายหนังศีรษะมากทุกคน ส่วนข้อควรระวังในการใช้ซันออน ห้ามเอามาบำรุงตรงช่วงกลางผมไปถึงปลายผมนะคะ เพราะว่า มันจะทำให้ผมแห้ง มันจะทำให้ผมแห้ง เพราะพี่ต่ายเคยลองแล้ว เพราะด้วยความที่เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้เนาะ ก็คิดว่ามันก็คงบำรุงได้ทั่วไปเหมือนออยบำรุงผมทั่วไป แต่ปรากฏว่าเป็นเวลาที่พี่ต่ายแบบพี่ต่ายจะหยดใส่มือแล้วก็แบบเนี้ย แล้วก็เนี่ยเน้นตรงปลายผม ซึ่งมันทำให้ปลายผมแห้งมากทุกคน ทุกคนห้ามบำรุงกลางผมไปจนถึงปลายผมนะคะ วิธีการใช้ที่ถูกต้องก็คือให้หยดใส่ตรงหนังศีรษะ แล้วก็นวดนวดนวดเป็นการกระตุ้นนะคะ ทุกคน อันนี้คือ ที่ถูกต้องนะจ๊ะ บอกเลยห้ามพลาด ใครที่มีปัญหาผมหลุดร่วง ใครที่คันหนังศีรษะ ใครที่อยากเร่งผมยาว ซันออนเป็นตัวช่วยที่แบบดีมาก ส่วนราคานะคะ ราคา 65 บาทก็ใช้ได้นานเหมือนกัน อันนี้ราคายังติดอยู่เลย เห็นไหม ราคายังติดอยู่เลยคือ 65 บาทนะคะทุกคน ซึ่งเขาจะมีขายตามร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำผม ร้านบิวตี้ทั่วไปจะมีขายนะคะ ตามแต่ละจังหวัดตามแต่ละอำเภอเนี่ยมีแน่นอนนะคะ ลองเข้าไปดูในร้านแบบนั้นได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจสำหรับสาวๆที่รักสุขภาพเส้นผมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพี่ต่าย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่ต่ายจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า มีอะไรดีๆ อะไรเด็ดๆ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปบอกต่ออีกเช่นเคยคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย